ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าเก้าสามองค์หญิงดูแปลกๆองค์หญิงก้าวพยักหน้าเบาๆถ้างั้นคุณรู้ไหมทำไมวันนี้ฉันถึงให้คนไปเชิญคุณมา วันนี้องค์หญิงก้าวนิ่งสงบมากๆทำให้หลินหยุนรู้สึกว่าเธอเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเธอไม่ได้ทำตัวหยิ่งโสไม่ได้เป็นคนที่เข้าหายากแม้แต่ความเย็นชาที่อยู่ในตัวเธอก็น้อยลงมากๆเหมือนกับพวกเขาสองคนเป็นเพื่อนกันและกำลังคุยเรื่องหนึ่งอยู่ส่วนหลินหยุนก็ไม่ได้แสดงความอวดดีและหยิ่งโสออกมาเหมือนกันหลินหยุนให้ความเคารพและให้เกียรติเธอเสมอ เมื่อได้ยินคำถามขององค์หญิงเก้าอันที่จริงหลินหยุนคิดออกบางส่วนแต่เขาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องและส่ายหัวทันทีเรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน องค์หญิงเก้าพูดมาได้เลย เมื่อองค์หญิงเก้าได้ยินเดิมทีดาวงตาที่มีความหวังของเธอจู่ๆก็กลายเป็นความผิดหวังทันทีคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆคุณสามารถมองทุกเรื่องออกอย่างชัดเจน ถ้าไทจือได้รับความช่วยเหลือจากคุณอนาคตข้างหน้า เขาคงทำทุกอย่างสำเร็จอย่างแน่นอน หลินหยุนยิ้มเบาๆองค์หญิงก้าวพูดเกินไปจริงๆฉันเป็นแค่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นเท่านั้นบางทีฉันอาจจะช่วยไทจือไม่ได้ก็ได้ องค์หญิงก้าวพูดใช่เหรอ แดนจิตปฐมตอนต้นไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนักแต่ฉันไม่เคยเห็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นที่สามารถเอาชนะแดนจิตปฐมตอนปลายได้และคนคนนั้นก็ไม่ได้เป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายธรรมดาธรรมดาด้วยเพราะเขาเคยสังหารยอดฝีมือแดนดั่งเทพมาแล้ว คุณสามารถทำเรื่องนี้ได้ไม่มีใครกล้าดูถูกคุณอยู่แล้วและคงไม่มีใครกล้ามองคุณเป็นแค่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนต้นหรอก หลินหยุนถ้าไม่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ในอนาคตข้างหน้าคุณจะกลายเป็นบุคคลสำคัญมากๆของเขตกลางฟ้าอย่างแน่นอน และคนประเภทอย่างคุณไม่ได้เป็นคนที่ตายง่ายๆอยู่แล้ว ตอนนี้ฉันรู้สึกเสียใจมากๆก่อนหน้านี้ตอนที่ไทจืออยากจะสั่งสอนคุณฉันน่าจะรับปากและให้คุณมาอยู่ฝ่ายเดียวกันกับฉัน น่าเสียดายจริงๆตอนนี้คงไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้ว หลินหยุนแอบพูดอยู่ในใจเป็นอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆแต่สีหน้าของเขาไม่ได้แสดงอะไรออกมาและพูดองค์หญิงก้าวมองฉันสูงเกินไป ถึงแม้ฉันจะสามารถต่อสู้กับยอดฝีมือแดนดั่งเทพได้แต่ก็ทำได้เพียงแค่ต่อสู้กับแดนดั่งเทพได้เท่านั้นสำหรับการแข่งแย่งชิงบัลลังก์ในอนาคตนั้นฉันคงช่วยอะไรมากไม่ได้หรอก การแข่งแย่งชิงบัลลังก์ จากการคาดเดาของหลินหยุนมันเป็นการต่อสู้ของแดนสู่ธรรมะมีเพียงยอดฝีมือที่ฝึกฝนถึงแดนสู่ธรรมะเท่านั้นถึงจะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนั้นได้ บางทียอดฝีมือแดนดั่งเทพตอนกลางและแดนดั่งเทพตอนปลายอาจจะเข้าร่วมการต่อสู้ได้บ้างแต่พวกเขาไม่ใช่กำลังหลักอยู่แล้วและไม่สามารถส่งผลต่อการแข่งแย่งชิงบัลลังก์อยู่แล้ว มียอดฝีมือแดนดั่งเทพมากแค่ไหนก็เทียบยอดฝีมือแดนสู่ธรรมะหนึ่งคนไม่ได้ หลินหยุนคิดว่าถ้าตัวเองไม่ได้เจอเรื่องที่โชคดีมากๆเขาจะเข้าสู่ระดับนั้นได้ยากมากๆองค์หญิงก้าวพยักหน้าและพูดคุณน่าจะไม่รู้ ไทจือไม่ได้ขาดแคลนยอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากๆค่อยสนับสนุน เมื่อมองจากสถานการณ์ตอนนี้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นยังไงอ๋องบูต้องเลือกที่จะอยู่ฝ่ายไท่จืออย่างแน่นอน เพียงแต่อ๋องบูอยู่ในสนามรบหมื่นจักรวาลตลอดเวลาและกลับมาน้อยมากๆถึงแม้ไท่จือจะได้รับการสนับสนุนจากอ๋องบู แต่เมื่ออยู่ในราชสำนักอำนาจของเขาก็ดูอ่อนแอเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่มีใครกล้าดูถูกอ๋องบูและอิทธิพลของอ๋องบูอยู่แล้ว ตอนนี้ไท่จือไม่ได้ขาดแคลนยอดฝีมือในด้านการต่อสู้ แต่ไท่จือขาดแคลนคนที่จะช่วยเขาวางแผนต่างๆมากกว่า ในสายตาของฉันคุณมีโอกาสสูงมากๆที่จะกลายเป็นคนวางแผนการต่างๆให้ไท่จือ หลินหยุนส่ายหัวอีกครั้งและพูดองค์หญิงก้าวประเมินฉันสูงเกินไปแล้ว องค์หญิงก้าวพูดคุณไม่ต้องถ่อมตนขนาดนั้นก็ได้ ไท่จือต้องใช้คนที่มีความสามารถอย่างคุณอยู่แล้วเพียงแต่ฉันอยากจะเตือนคุณพรสวรรค์ของไท่จือสูงมากๆพลังของเขาก็แข็งแกร่งมากๆเช่นกันทำให้เขากลายเป็นคนหัวแข็งและมั่นใจในตัวเองมากๆแต่กลับไม่ฟังคำพูดของใครเลย นี่คือเหตุผลหลักที่ฉันไม่สนับสนุนเขา ดังนั้นถึงแม้คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแต่คุณอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดออกมา ฉันคิดว่าคุณก็คงไม่อยากจะเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ที่ฉันเรียกคุณมาก็เพื่ออยากจะบอกให้คุณทราบ คุณก็มาหาฉันได้เลยฉันจะให้โอกาสคุณได้แสดงความสามารถทั้งหมดออกมา ถ้าวันไหนคุณไม่อยากอยู่กับไท่จือแล้ว องค์ชายสามเป็นคนถ่อมตน ในสายตาของทุกคนนิสัยของเขาค่อนข้างอ่อนแออาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาบริหารบ้านเมืองได้ดี แต่ไม่สามารถขยายบ้านเมืองให้ยิ่งใหญ่ได้ อันที่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เขาก็มีข้อดีที่ไท่จือไม่มีเช่นกัน เขาเป็นคนที่ใจกว้างและมีเมตตา ถ้าเป็นคนหัวแข็งและมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ถ้าสามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆได้ ถ้ามีคนดีคอยสนับสนุนและให้ความช่วยเหลืออาจจะทำเรื่องใหญ่ๆสำเร็จก็ได้ เมื่อเทียบกับไท่จือแล้ว ตอนนี้องค์ชายสามเหมาะที่จะเป็นฮ่องเต้มากกว่า ตอนนี้ราชวงศ์ต้องการคนที่บริหารบ้านเมืองได้ดี ไม่ได้ต้องไท่จือที่เป็นคนที่คิดจะขยายบ้านเมืองให้ยิ่งใหญ่ เพราะไท่จือเหมือนฮ่องเต้มากๆ แต่เขาไม่ได้ใจกว้างเหมือนกับฮ่องเต้ ดังนั้นตอนที่ฉันตัดสินใจเลือกฉันได้คิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว สุดท้ายแล้วฉันก็เลือกองค์ชายสาม ไม่ว่าเวลาไหน ฉันหวังว่าคุณจะเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองมากที่สุด หลินหยุนพยักหน้าทันทีเขาเข้าใจทุกคำพูดขององค์หญิงก้าวแล้ว ในเมื่อฉันเลือกไท่จือแล้วฉันก็จะไม่เปลี่ยนใจอย่างแน่นอน จากนั้นก็เอ่ยปากพูดขอบคุณองค์หญิงก้าวที่ชี้แนะ ถ้าเป็นอย่างที่องค์หญิงก้าวพูดจริงๆไท่จือทำไม่สำเร็จเหตุผลไม่ได้เกิดจากตัวไท่จือเพียงคนเดียว แต่เกิดจากคนอย่างพวกเราที่ช่วยเหลือไท่จือต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้ฉันจะเลือกองค์ชายสามฉันก็คงช่วยอะไรเขาไม่ได้เหมือนกัน ทางฝั่งองค์ชายสามมีองค์หญิงเพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้ว เมื่อองค์หญิงก้าวได้ยินเธอก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมารอยยิ้มของเธองดงามมากๆเป็นความงามดั่งภูเขาหิมะที่ละลายแล้ว หลังจากยิ้มแล้วเธอก็ถอนหายใจยาวๆออกมาและพูดใช่แล้วฉันก็คิดเหมือนกัน มีเพียงแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว แต่ว่าฉันป่วยหนักกลัวว่าตัวเองจะอยู่ไม่ถึงวันนั้น ดังนั้นฉันก็เลยต้องหาคนมาแทนที่ฉัน ฉันมั่นใจด้านการมองคนของตัวเองมากๆฉันมั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งฉันจากไปจริงๆคุณจะกลายเป็นคนที่สามารถมาแทนที่ฉันได้ บางทีคุณอาจจะทำได้ดีกว่าฉันก็ได้ หลายปีที่ผ่านมา อันที่จริงฉันหาคนที่จะมาแทนที่ฉันมาโดยตลอด แต่น่าเสียดายที่ฉันหาไม่เจอเลย หลินหยุนพูดเบาๆฉันรู้สึกแปลกใจมากๆที่ได้รับความโปรดปรานจากคุณเพียงแต่โรคประหลาดที่องค์หญิงเป็นอยู่มันรักษาไม่ได้จริงๆเหรอครั้งนี้หลินหยุนเดินทางจากเขตเหนือมาถึงเขตกลางฟ้า ก็เคยเห็นคนคนหนึ่งที่มีฐานะสูงศักดิ์เหมือนกับองค์หญิงเก้า แต่เธอก็เป็นโรคประหลาดเหมือนกัน องค์หญิงเก้าพยักหน้าและพูดคนที่คุณพูดถึงคือนางฟ้าปรนแปรของสำนักเลือนรางใช่ไหม หลินหยุนพูดใช่แล้ว องค์หญิงเก้าพยักหน้าอีกครั้งโรคประหลาดของฉันกับนางฟ้าปรนแปรแตกต่างกัน เธอมีโรคประหลาดแต่กำเนิดแต่ฉันเกิดโรคประหลาดทีหลัง แต่พวกเรามีข้อหนึ่งที่เหมือนกัน โรคประหลาดของพวกเราสองคนรักษาไม่ได้ เธออาจจะอยู่ได้อีกนานแต่ฉันคงจะอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่ปี ใช่แล้วเมื่อคุณพูดถึงเธอทำให้ฉันคิดออกทันทีหลายปีที่ผ่านมานอกจากคุณแล้วฉันก็หาคนที่เหมาะสมจะมาแทนที่ฉันเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือนางฟ้าปรนแปร น่าเสียดายที่เธอเป็นคนของสำนักเลือนราง และยังเป็นลูกศิษย์อัจฉริยะหมายเลขหนึ่งในรอบหมื่นปีของสำนักเลือนรางด้วย ถึงแม้ฉันจะมีความคิดแบบนั้นแต่ฉันก็ไม่สามารถทำให้เธอมาแทนที่ฉันได้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าเก้าสี่แข่งแย่งกันแต่ไม่ได้ต่อสู้กันจริงๆสายตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีเห็นได้อย่างชัดเจนว่าองค์หญิงก้าวรู้จักนางฟ้าปรนแปร บางทีพวกเธออาจจะสนิทสนมกันมากๆและเธอก็มองนางฟ้าปรนแปรไว้สูงมากๆด้วย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าก่อนหน้านี้ ขณะที่เธอพบหน้านางฟ้าปรนแปรเธอก็รู้สึกว่านางฟ้าปรนแปรเหมาะสมมากๆเธอคนนี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องเหล่านี้อันที่จริงหลินหยุนไม่ได้สนใจเลยเขาคิดเพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือสนามรบหมื่นจักรวาล เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ฉันอยากจะรู้เรื่องของสนามรบหมื่นจักรวาลมากขึ้นไม่ทราบว่าองค์หญิงสามารถเล่าเรื่องของสนามรบหมื่นจักรวาลให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม หลินหยุนก็มององค์หญิงเก้าและพูดองค์หญิงเก้า สำหรับเรื่องของสนามรบหมื่นจักรวาลหลินหยุนอยากจะรู้เรื่องเหล่านี้เอาไว้เยอะๆอย่าพูดถึงนักบำเพ็ญเซียนจากดาวนกขาวเลยแม้แต่โลกฉองหลงคงไม่มีใครที่รู้เรื่องของสนามรบหมื่นจักรวาลมากกว่าเขาอย่างแน่นอน ชาติที่แล้วหลินหยุนสำรวจไปทั่วหมื่นจักรวาลแต่เวลาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่สนามรบหมื่นจักรวาลมากกว่า การที่เขาสามารถฝึกฝนจนพลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็เพราะสนามรบหมื่นจักรวาล สถานที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยอันตรายทุกย่างก้าวแต่มันก็มีความโชคดีทุกย่างก้าวเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแม้แต่หลินหยุนที่ฝึกฝนถึงแดนกษัตริย์เซียน แต่เขาก็ไม่สามารถสำรวจทุกที่ของสนามรบหมื่นจักรวาลได้ โดยเฉพาะบริเวณด้านนอกสุดยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถึงแม้เขาจะเข้าใจสถานที่แห่งนี้มากๆแต่เขากลับไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าโลกฉองหลงอยู่ตำแหน่งไหนของสนามรบหมื่นจักรวาลกันแน่ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหยุนสายตาขององค์หญิงก้าวกระตุกทันทีและพูด ดูเหมือนว่าคุณจะให้ความสนใจสนามรบหมื่นจักรวาลมากๆอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็พอเข้าใจได้คนที่เป็นอัจฉริยะคนที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะจริงๆและมีความทะเยอทะยานมากๆพวกเขาจะทำแบบนี้เสมอ องค์หญิงก้าวนิ่งไปชั่วครู่ คนที่ไม่เคยเจอกับตัวเองคงไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนและคงเข้าใจได้ยากพื้นดินอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความตายมันเป็นสถานที่แห่งความตายจริงๆจากนั้นเธอก็พูดความอันตรายของสนามรบหมื่นจักรวาลนั้น ดังนั้น ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณจริงๆแต่ฉันก็อยากจะบอกคุณตามตรง ถ้ายังไม่ถึงแดนสู่ธรรมะอย่าเข้าไปส่วนลึกของสนามรบหมื่นจักรวาลโดยเด็ดขาด ถึงแม้คุณจะเป็นคนของไท่จือ ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าไท่จือหรือองค์ชายสามจะขึ้นครองบัลลังก์แต่คนอย่างคุณ ถ้าให้ดีก็ไม่ควรเสียชีวิต มันจะส่งผลดีต่อราชวงศ์มากๆหลินหยุนพูดองค์หญิงก้าวเคยไปที่สนามรบหมื่นจักรวาลไหม องค์หญิงก้าวพยักหน้า ฉันเหมือนกันคุณตอนนี้เลยให้ความสนใจสนามรบหมื่นจักรวาลมากๆฉันก็เลยขอร้องให้อ๋องบูพาฉันเข้าไปครั้งหนึ่ง ตอนเด็กเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นฉันยังฝึกฝนถึงแดนยาทองเอง ฉันก็เคยไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว แต่ความกลัวที่ฉันสัมผัสได้ถึงแม้จะผ่านมาหลายปี แต่มันก็เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ มีเพียงความน่ากลัวเท่านั้นไม่มีความรู้สึกอย่างอื่นเลย สายตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีและพูดองค์หญิงก้าวไม่ทราบว่าคุณมีแผนผังดาวจักรวาลของสนามรบหมื่นจักรวาลไหม องค์หญิงก้าวอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นก็ส่ายหัวและพูด แม้แต่ไท่จือก็ไม่มีเหมือนกันมีเพียงนายพลที่อยู่ในสนามรบถึงจะมีแผนผังดาวจักรวาลอยู่ในมือ แผนผังดาวจักรวาลนั้นเป็นความลับมากๆอย่าพูดถึงฉันเลย หลินหยุนไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยเขาถามทันทีถ้างั้นแผนผังดาวจักรวาลทั้งหมดของสนามรบหมื่นจักรวาลแม้แต่นายพลที่อยู่ในสนามรบก็คงไม่มีใช่ไหม องค์หญิงเก้าพูด เพียงแต่สถานที่สำคัญต่างๆจะมีกำลังทหารค่อยเฝ้าอยู่ ถึงแม้จะเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่กล้ารับประกันว่าจะไม่เกิดเรื่องอันตรายขึ้น พวกเขาอาจจะมีอยู่ในมือพื้นที่ที่ถูกโลกฉองหลงของพวกเราบุกเบิกมา มันจะมีแผนที่เสมอ เมื่อหลินหยุนได้ยินก็หมดคำพูดทันทีเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเธอเข้าใจผิด พื้นที่ทั้งหมดของสนามรบหมื่นจักรวาลที่เขาพูดออกมาไม่ใช่พื้นที่เล็กๆกันดารที่พวกเขาบุกเบิกออกมาแต่มันคือพื้นที่ทั้งหมดของสนามรบหมื่นจักรวาลต่างหาก อย่างไรก็ตามเขาก็จนปัญญาจริงๆเพราะนี่คือวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกัน หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่หลินหยุนก็เปลี่ยนวิธีถามทันที มีโลกที่ใกล้ๆกับโลกฉองหลงของเราไหมมันคือโลกอะไรเหรอหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณรอบๆของโลกฉองหลงยังมีโลกที่แข็งแกร่งกว่าพวกเราไหม องค์หญิงเก้าอันที่จริงฉันได้ยินมาว่าโลกทุกใบต่างพยายามบุกเบิกสนามรบหมื่นจักรวาล องค์หญิงเก้าพูดมีอยู่แล้วมีโลกสามใบที่ใกล้พวกเราที่สุด โลกสองใบนี้มีพลังที่ธรรมดามากๆโลกสองใบนี้อ่อนแอกว่าโลกฉองหลงของพวกเราอีกแต่มีโลกใบหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆมันคือโลกเซิ่งหยวน แบ่งเป็นโลกสฤคารฟ้ากับโลกพยัคฆ์ฟ้า แผ่นดินที่พวกเราบุกเบิกออกมานั้น มาจากการยึดพื้นที่บางส่วนมาจากโลกพยัคฆ์ฟ้ากับโลกสฤคารฟ้า แต่พื้นที่ของโลกเซิ่งหยวนนั้น พวกเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลย เมื่อหลายปีก่อนการที่ฮ่องเต้บาดเจ็บสาหัสนั้นก็เป็นเพราะพวกเราต่อสู้กับโลกเซิ่งหยวน ตั้งแต่นั้นมา การบุกเบิกสนามรบหมื่นจักรวาลของพวกเราก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆ ตอนนี้โลกพยัคฆ์ฟ้ากับโลกสฤคารฟ้าได้ร่วมมือกันแล้ว พวกเขาบีบบังคับให้โลกฉองหลงของพวกเราต้องถอยและรักษาแผ่นดินของตัวเองเอาไว้ เนื่องจากฮ่องเต้บาดเจ็บสาหัสทำให้พวกเราไม่มีกำลังออกไปต่อสู้หลายปีที่ผ่านมา มีเพียงอ๋องบูคนเดียวที่ยังต่อสู้และพยายามรักษาสถานการณ์ตอนนี้เอาไว้ ถ้าฮ่องเต้จากไป พวกเราก็คงต้านรับไม่ไหวอย่างแน่นอน หลินหยุนคุณอย่าไปคาดหวังกับสนามรบหมื่นจักรวาลอีกเลย ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากๆแต่คุณก็ต้องทำตามกำลังที่ตัวเองมี คุณก็อย่าพูดเกลี้ยกล่อมให้ไทจือบุกเบิกสนามรบหมื่นจักรวาลอีก เพราะนั้นจะสั่นคลอนบัลลังก์ของราชวงศ์ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ถ้าในอนาคตข้างหน้าฉันพ่ายแพ้แล้ว ถึงแม้ไทจือกับองค์ชายสามจะแย่งชิงบัลลังก์กัน แต่มันก็เป็นการแย่งชิงบัลลังก์เท่านั้น ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ องค์หญิงก้าวแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน การต่อสู้ขององค์ชายสามกับไทจือมันเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์เท่านั้น อย่างน้อยความคิดของเธอก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว การแข่งแย่งไม่ควรสั่นคลอนบัลลังก์ของราชวงศ์ ผลประโยชน์ของราชวงศ์ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อันที่จริงคำพูดเหล่านี้ของเธอทำให้หลินหยุนรู้สึกแปลกใจเนื่องจากองค์หญิงเก้าเรียกเขามาในวันนี้ และคำพูดเหล่านี้ที่พูดออกมาเหมือนพยายามอธิบายให้หลินหยุนฟังหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนอธิบายให้หลินหยุนรู้จักไท่จือมากขึ้น เธอบอกให้หลินหยุนรับรู้ไท่จือเป็นคนหัวดื้อและมั่นใจในตัวเองมากๆและบอกให้หลินหยุนทราบถึงแม้หลินหยุนจะประเมินตัวเองสูงมากๆแต่อัจฉริยะอย่างหลินหยุนเมื่อเทียบกับไท่จือแล้วยังห่างไกลกันมากๆแน่นอนว่าเธอไม่ได้พูดคำพูดเหล่านี้ออกมา และเธอก็ยังบอกให้หลินหยุนรับรู้ถึงการแข่งแย่งชิงบัลลังก์ในตอนนี้ของทั้งสองฝ่ายด้วย อย่างเช่นอ๋องบุญให้การสนับสนุนองค์ชายสาม อย่างเช่นอ๋องบูให้การสนับสนุนไท่จือ ยังมีเรื่องที่เธออาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปีด้วย ในเวลานี้หลินหยุนก็ไม่เข้าใจจริงๆองค์หญิงเก้าคนนี้ต้องการอะไรกันแน่ แต่เขาก็ไม่อยากไปคิดมากกับเรื่องเหล่านี้เรื่องเดียวที่เขาให้ความสำคัญมากๆก็คือสนามรบหมื่นจักรวาล แต่มองเห็นได้อย่างชัดเจนองค์หญิงเก้าไม่ค่อยรู้จักสนามรบหมื่นจักรวาลเลย เมื่อรู้เรื่องนี้แล้วหลินหยุนก็ไม่อยากคุยกับเธออีก หลินหยุนลุกขึ้นและทำความเคารพองค์หญิงเก้าแล้วพูดขอบคุณองค์หญิงเก้ามากๆที่ชี้แนะถ้าไม่มีเรื่องอะไรอีก หลินหยุนขอตัวกลับก่อน องค์หญิงเก้าพยักหน้าไท่จือน่าจะอยู่อีกหลายวัน จากนั้นเขาก็คงออกจากเมืองสวูและกลับไปที่เมืองหลวง สายตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีจากนั้นเขาก็หันหลังและจากไป เมื่อกลับมาถึงลานเล็กๆหลินหยุนก็ครุ่นคิดสักพักถึงความหมายที่องค์หญิงเก้าต้องการสื่อออกมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ